ครับนี่ครับวันนี้ไปงานหนังสือมาครับ ซื้อนี่แหละครับเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปแล้วครับเล่ม20นะครับเซตเนี้ย600กว่าบาทเรามาดูกันครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับโอเค อย่างแรกผมงงอันนี้มาก จากรักพิมพ์นะ มันคืออะไรเอ่ย มันคือ เหมือนโปสเตอร์ป่ะ
โปสเตอร์ครับโปสเตอร์
นะ คือ ผมอ่ะซื้อทุกเล่มนะแต่ผมยังไม่ได้อ่านผมรู้แค่ว่าเนี่ยน่าจะเจมิลิมผมแต่อันนี้ใคร <laughs> โอเคแกะกันครับผม ไม่ได้อ่านเลยนะพอเห็นแล้วเริ่มเขาเห็นเขาประกาศว่า เล่มจบมาแล้วผมก็เฮ้ย เล่มไหนก็ไม่รู้นะครับแต่จบแล้วเว้ยจะได้อ่านนาทีอะไรอย่างนี้นะครับ มาครับเซ็ต600กว่าบาทมีอะไรบ้างนะครับผม ยังห่อพลาสติกนี้นะก็ยังไม่แกะแล้วกันนะ โปสการ์ดนะครับไอ้นี่มันมังกรน้ำแข็งมั้งไม่ได้อ่านนานนะครับผม อันนี้กระดาษแค่บอกว่ามีอะไรนะครับผม นี่มันรู้ครับในนี้มีอะไรเอ่ย เป็น เขาเรียก book art book ใช่ไหม
ครับผม
นะครับผม โอ้นี่ฝั่งไอ เขาเรียกตัวตลกใช่ไหมจำไม่ได้แล้วไม่ได้อ่านเจมิลิมผมนะฮะ นะ กลิ่นพิมพ์หมึกชัดมาก กีนะครับผม จึง และอันนี้ก็คือ โปสการ์ดครับ นะฮะมี2ใบ ไม่รู้ว่ารูปเดียวกันไหมแต่เป็นโปสการ์ดขอเก็บแบบนี้นะครับไม่แกะนะครับ มีขายที่งานหนังสือนะครับผมเล่ม20ไปซื้อกันนะครับ